Very cold ซบเลย ฮาด มา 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 เห็ดมันปูนอร์เวย์นะคะพี่น้อง เก็บแบบเร่งด่วน รีบๆ กำลังออก ต้องไปตัดขาทำความสะอาดที่บ้านนะพี่น้อง นะ เก็บ 30 นาที <laughs> Oh, we go. กำลังพากันไปหาเก็บเห็ดนะพี่น้อง หาเก็บเห็ดเผิ้งมาแกงกัน ว้าว พี่น้อง เห็ดมันปูเกิดแล้วเด้อพี่น้อง เห็ดมันปูนอร์เวย์นะคะ กำลังงามเลยนะ ออกตุปูติปิเลยพุ่นน่ะ ว่าพี่น้อง มาเก็บเห็ดมันปูไปแกงกัน พุ่นน่ะ นี่ดอกบักใหญ่เลย ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง พุ่นน่ะ มา มา มาเก็บเห็ดกันเด้อ บัดนี้ เก็บเห็ดไปแกงกันนะ ว้าว มีแต่ดอกงามๆ เห็ดมันปูนะพี่น้อง แต่ดอกงามๆ ทางนี้ก็เยอะพี่น้อง เดี๋ยวเก็บกองไว้ มือหนึ่งเก็บ มือหนึ่งถือกล้องนะคะ นั่นนะ อ๋อ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปทำความสะอาดที่บ้านนะพี่น้อง โอ้ย ลิ้นพันแล้ว นะพี่น้อง โอ้ย ต้นไม้ โอ้ย โอ้ย พี่น้องเห็นไหม นะ เดี๋ยวไปทำความสะอาดที่บ้าน เดี๋ยวนี้เวลา 5 โมงเย็นแล้วพี่น้อง ออกมาหาเก็บเห็ดช่วงค่ำๆ เห็ดมันปูนะ เห็นไหมพี่น้อง ว้าว <laughs> วัดติโตบุนะ นะ มือก็หนาว <laughs> หนาวอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้ เมื่อวานฝนตก โอ้ย หนาวอยู่นะ โอ้ย มือก็แห้งหนาวหมดละ เก็บแบบเร็วๆ แบบฟ้าวๆ กลัวฝนตกพี่น้อง เอาไปทำความสะอาดที่บ้านนะคะ โอ้ คักบ่พี่น้องไป มานะ ออกเยอะด้วยไป มานะ โอ้ย อื่นได้กินแกงเห็ด นะพี่น้อง เอานะ ทางนี้ก็เยอะนะ กำลังออกตุปูติปิ โอ้ย โอ้ย ดอกตูมๆ ก็มีด้วยพี่น้อง เดี๋ยวไปบ้านแล้วมันก็จะบานเอง ไปกองไว้ก่อน เดี๋ยวตะกร้ามาใส่ เอาพี่น้องก่อนนะ เห็ดมันปูทั้งนั้น อุ้ย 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 เดี๋ยวมากองไว้ก่อนนะ กองรวมกันไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้ยิ่งหลายพี่น้องพุ้นนะ เหลืองอร่ามเลยเหมือนทองคำเลยนะคะ พุ้นนะ เหลืองอร่ามเหมือนทองคำเลย พุ้นนะ เก็บแบบเร็วๆ ไปก่อนนะคะ เพราะว่ากลัวฝนตกค่ำ ย้านฝนตกค่ำพี่น้อง ต้องเก็บแบบเร็วๆ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดบ้านที่บ้านนะคะ พี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดอยากเก็บเห็ดไป พุ้นนะ โอ้ โอ้ my god เหลืองอร่ามเลย เห็ดมันปูนะคะ พี่น้อง เก็บแป๊บเดียวนะคะ 20 นาทีได้ครึ่งตะกร้าแล้ว ครึ่งตะกร้าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเอาไปทำความสะอาดที่บ้านนะคะ เก็บแบบรีบๆ เด้อพี่น้อง ย้านฝนตก ย้านฝนตกค่ำ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นในป่านู่นๆๆ ข้างในก็มีเหลืองอร่ามอยู่ ไปเดินขึ้นไปนิดนึง พี่น้องหลายคักคนนะ ปาด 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 มา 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 เก็บเห็ดกัน ไป ให้เกือบเต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปทำความสะอาดที่บ้านนะคะ รีบ รีบ จะค่ำก่อน แล้ว เจอทองคำอีกแล้วนะคะ เห็ดมันปูพี่น้อง แล้วก็ได้เต็มตะกร้าแล้วนะคะ มาเก็บเห็ด 6 โมงแลง 6 โมงเย็นนะ ดอกสวยมากเลยพี่น้อง 6 โมงเย็นดวงอาทิตย์ยังสว่างไสวอยู่นะคะ แต่เรารีบเก็บ กลัวฝนตก พี่น้อง ว้าว ตบ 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 ได้เจอเห็ดแล้วดีใจนะคะ <laughs> คนไทยชอบเก็บเห็ดนะคะ คนไทยอยู่นอร์เวย์ชอบเก็บเห็ด อยู่เมืองไทยก็ชอบเก็บเห็ดคือกัน พี่น้อง ไปเก็บแบบเร็วๆ เด้อพี่น้อง เก็บแบบเร็วๆ ใส่ตะกร้า แล้วเราค่อยไปทำความสะอาดที่บ้านนะคะ อู้ ทางนู้นยิ่งเยอะ พู้น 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 เห็นไหมพี่น้อง พู้นน่ะ เหลืองอร่ามเลย แต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง อุ้ย อย่าเว้าแฮง อย่าเว้าแฮง เขาสิได้ยิน <laughs> คนจะได้ยิน <laughs> เว้าแฮงเขาว่าเจอเห็ด พู้นน่ะ พู้นน่ะ ปาด เจอทองคำแล้วนะคะงานนี้ ทองคำ ปาด พี่น้อง พู้นน่ะ ใกล้ได้เต็มตะกร้าแล้ว เก็บเห็ดครึ่งชั่วโมงนะคะ ใกล้ได้เต็มตะกร้าแล้วนี่นะ ปาด พี่น้อง มือหนึ่งถือกล้องนะคะ ขออภัยท่านผู้ชม มือหนึ่งถือกล้อง เก็บแบบเร็วๆ เก็บแบบลูกทุ่ง นี่พี่น้อง รถฝรั่งวิ่งผ่านเรา อยู่ทุ่งนา เขานึกว่าผู้หญิงคนนี้ทำอะไรเนาะ พี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง เอกมาเก็บเห็ดซอยพี่น้อง พระเอกนอร์เวย์มาเก็บเห็ดซอยพุ่น เออ พระเอกขาเก็บเห็ดซอย ถือถุงขมอกให้แม่อยู่พุ่น ได้เต็มกระตาเลยพี่น้อง ฝรั่งมันยิงอะไรไม่รู้ ยิงปลายิงนกไม่รู้ใกล้ๆ ทะเล เรามาเก็บเห็ดในป่าแล้วกลัวเสียงปืน ป่าข้างบน พี่น้อง นะพี่น้อง ป่าเห็ด 6 โมงครึ่งแล้วพี่น้อง เราได้ตะกร้าหนึ่งแล้วกลับบ้านกัน เดี๋ยววันหน้าเรามาอีก ให้เห็ดมันบานก่อน อาทิตย์หน้าเต็มป่าแน่นอน เรากลับบ้านกันนะคะ นี่มีบริการมาหิ้วตะกร้าเห็ดให้ด้วยนะคะ <laughs> บริการมาหิ้วตะกร้าเห็ดให้ด้วย ถือดีๆ นะพ่อใหญ่ ตาเห็ดข่อยสิขวบ <laughs> เออ 6 โมงครึ่งแล้ว แล้วกลับบ้านกันนะคะ กลัวฝนตก เอา เห็ดเยอะ เห็ดเยอะ พี่น้อง ป่าเห็ดข่อยอยู่ข้างในนู่น เดี๋ยวพาหมุนป่าเข้าไปเก็บ เหลืองอร่ามอยู่ข้างใน เราปีนเขาไปเก็บเห็ดมันปูกันนะคะ เพื่อนฉัน เพื่อนฉันเต็มทุ่งเลย